สวัสดีค่ะพี่น้องเมื่อนี้พบกับช่อง BBKANOK Channel นะคะ BBKANOK Channel ค่ะ พี่น้องเมื่อนี้ข่อยสิพา แทนแทนแทนคุณยายไปเที่ยวทะเลแล้ววันนี้ คุณยายมังกองเนี่ย <laughs> ทมน้ำหมากเสยเนาะพี่น้องเขี่ยวหมากมากันแล้ว <laughs> เขี่ยวหมากมากันแล้ว อันคุณยายบ่เคยไปเที่ยวทะเลเนาะเกิดมาอายุแปดสิบหกปีเนาะพี่น้องบ่เคยไปเที่ยวทะเลมื้อนี้สิพาคุณยายไปเที่ยวทะเล เต้นเต้นเต้น เอายังทมมาหันได้แล้วว่าน้ำหมาก ฮะ เต้นเต้นเต้นเบิ่งกล่องเนี่ยนี่เบิ่งกล่องเนี่ยเนี่ย แม่เอี้ย สิพาคุณยายไปเที่ยวทะเลเนาะพี่น้องอายุแปดสิบหกปีบ่คันไม่เคยไปเที่ยวทะเลเบิ่งแต่อยู่ในโทรทัศน์ว่าหั่นเพิ่นว่า มื้อนี้สิพาไปเที่ยวทะเล ครั้งแรก ของคุณยายเนาะค่ะพี่น้องอืมเพิ่นสิเป็นจังใดเพิ่นสิงามบ่พาเพิ่นมาจะทำบุญแล้วก็สิพาไปเที่ยวทะเลต่อนะคะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยจ้า ฮะ มันหนาวไหม ค่ะพี่น้องมาฮอดแล้วได้อบัดนี้พายายมาฮอดละ กินยังอ่ะแม่ ขนมบักตาลแซ่บบ่ อืม ครั้งแรกในชีวิตเนาะพี่น้อง มาทะเล ล้มมือบือเป็นยังไง เป็นยังไงมาทะเลเทื่อแรก เคยเห็นบ่ บ่เคยเห็น
ดีใจ
ดีใจ <laughs> มาทะเลเทื่อแรกดีใจ
บางคนเฒ่าก็ตะเล่แต่พอมันเด็กหน่อย
<laughs> พี่น้องมาหลายคนเนาะค่ะพี่น้อง ฝนตกแล้วมาทะเลฝนตกแล้ว ไม่เห็นเนาะพี่น้อง ฝนตกเดี๋ยวตัวเปียกเล่นน้ำทะเลตัวไม่เปียกเลย <laughs> บรรยากาศพี่น้อง ฝนตกแล้ว ย้ายมาทะเลเถื่อแหลกฝนตก บ่คืออั่น อยู่ในโทรศัพท์บ่โอ้ยอยู่ในอั่นโทรทัศน์บ่คือของแท้อันบ่แม่ อืม กินได้ทุกอย่าง นี่นี่นี่เอาน้ำนี่เอาน้ำนี่บ่เอาดอกน้ำแข็ง ฝนตกแล้วบัดนี้
โอ้ยของก็ได้ ว่า แกจะลอกได้เงินรู้ลอก ไอ้ที่เรียกว่ามัน มันต้องเฮ็ดแบบแบบ
ค่ะพี่น้องมือนี่กับพาคุณยายเนาะค่ะมาเล่นอ่าทะเล โอ้ยฝนตกโอ้ย ลมกะแรง พายุกับเขา หาดหาดหาดแม่พิมพ์นะคะพี่น้อง พาคุณยายมาหาดแม่พิมพ์
น้อยเลยจะมันเย็นเย็น
เออ
มันหนาว
มักมัก
ที่มาถามหนูยังจะพอเป็นคนรับสายโอ้
เมืองหลานเล่น หลานเล่นน้ำทะเล คลื่นกำลังแห้งเนาะพี่น้อง อู้ลมกะแห้ง
บ้า
โอ้ลมแห้ง ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้บีนะแม่เด้อค่ะมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายแม่ บ๊ายบายนะบ๊ายบาย <laughs>